สวัสดีค่ะ ทักทายกันช่วงเช้าๆของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้หนิงก็จะพาทุกท่านมาชมแปลงมะม่วงแก้วขมิ้นกันค่ะ นี่นะคะ เป็นต้นเพาะเม็ดทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูรอบๆเลย แปลงเราเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ อำเภอเมือง ตำบลวังกะพีค่ะ แล้วก็มีไม้ประดับด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ เช้านี้เราก็จะมาทำการคัดมะม่วงกันนะคะ เพื่อเตรียมจัดส่งลูกค้านะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมรอบๆแปลงค่ะ นี่นะ ต้นสูงๆสวยๆเลยนะคะ มะม่วงสายพันธุ์แก้วขมิ้นนะคะ นี่ก็คัดกันแต่เช้านะคะ ทยอยคัดค่ะ ลูกค้าก็จะลงมารับนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อหนิงเองนะคะ ทำการคัดเลือกเองนะคะ คัดต้นสวยๆนะคะ ส่งลูกค้านะคะ นี่ คัดกันช่วงเช้ามันจะไม่ร้อนค่ะ เราก็จะไปคัดแยกไว้นะคะ นี่ สวัสดีครับ <laughs> นี่นะคะ
เย้
ต้นสูงๆสวยๆเลยค่ะ นี่ มือคัดของเรานะคะ
ปากเพื่อนเต็มเลย
คือกรณีนี้เนี่ยลูกค้านำไปเสียบยอดนะคะ
เอ๊ะ ยัง
ค่ะหรือว่า
ไม่ต้องพามาเลยไป
จะเอาไปปลูกก็ได้นะคะ ปลูกเพื่อเก็บผลผลิตขายนะคะ
ดูที่หมา
เพราะว่าต้นของเราเนี่ยก็สามารถลงปลูกได้เลยนะคะ
ลูกน้องตาม
ลำสวยๆขึ้นสีน้ำตาลแล้วนะคะอายุเนี่ยเป็นปีแล้วนะคะ
ตามไม่สนมันรักใครอยากกินก็กิน
สำหรับก้าชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ จะสังเกตลำเขานะคะ อวบๆอ้วนๆเลย สำหรับลูกค้าที่อยากได้นะคะ อยู่ไกลหนิงมีบริการจัดส่งนะคะ จัดส่งแบบเหมากรงเหล็กนะคะ ไปรษณีย์นะคะ คิดค่าจัดส่งตามจริงค่ะ หนึ่งกรงจะบรรจุได้ประมาณ อ่า ห้าร้อยต้นถึง ห้าร้อยห้าสิบ ต้นต่อหนึ่งกรงค่ะ นี่นะคะ ลำสวยๆกันเลย
อะไรเปล่า
สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง หก ห้า เก้า แปด ค่ะ หรือถ้าสะดวกมารับที่หน้าแปลงนะคะ จะยิ่งดีเลยนะคะ โทรหาหนิงได้เลยนะ นี่ค่ะ
ยังไง
ต้นของเราเนี่ยสวยมากนะคะ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ